ร้อยสี่สิบแล้วครับ ร้อยห้าสิบแล้วครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับณคุณรถบ้านมือสองนะครับ วันนี้มีรถมานำเสนอนะครับ เป็น Toyota Vios นะครับ ปี สองพันหก นะครับ ไฟหยักนะครับ ตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมนะครับ รถบ้าน สอง มือจากป้ายแดงนะครับ สภาพสวยมากครับ สภาพ หนึ่งในร้อยคันเลยครับ เป็นตัว S นะครับ Airbag เอ บี เอส นะครับ ไมล์ดิจิตอลนะครับ ภายในสวยสะอาดสะอ้านนะครับ เบาะหลังกว้างขวางนั่งสบายนะครับ ล้อแม็กตัว S นะครับ สวยๆเลยนะครับ ยางมิชลินปี สองพันยี่สิบ นะครับ ที่สำคัญมีประกันชั้น สอง บวกแถมไปให้ด้วยนะครับ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับ อยู่ครบพร้อมกระเป๋าเลยนะครับ ก่อนจะไปชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ช่องณคุณรถบ้านมือสองด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ผมว่ารถคันนี้สภาพสวยขนาดไหนนะครับ Toyota Vios นะครับ คันนี้เป็นปี สองพันหก นะครับ รถบ้าน สอง มือจากป้ายแดงนะครับ ปี สองพันหก นะครับ เป็นตัว S Top สุดนะครับ เป็นไฟหยักแล้วนะครับ ตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมนะครับ เป็นตัว S นะครับ นี่นะครับ ล้อแม็กตัว S เลยนะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ Airbag เอ บี เอส นะครับ มีเซ็นเซอร์ถอย สอง จุดนะครับ สภาพ หนึ่งในร้อยคันเลยครับ สภาพสวยๆเลยครับ ตัว S ท็อปสุดครับ สีสันสวยงามรอบคันครับ สีสันโดยรวมรอบคันผมให้ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สีสวยๆเลยครับ สีเงาๆเลยครับ ไฟหน้าใสๆนะครับ ขัดเคลือบให้เรียบร้อยนะครับ ล้อแม็กสวยๆเลยครับ แทบจะไม่มีรอยเลยครับ ภาษีจัดการต่อเป็นปี หกเจ็ด ให้เรียบร้อยนะครับ เป็นไฟหยักแล้วนะครับ สวยๆเลยนะครับ ตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมนะครับ สีสวยเงางามทั้งคันครับ นี่ครับ สีสวยมากครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันนะครับ ตัว S ครับ เบาะหนังครับผม Airbag เอ บี เอส นะครับ ภายในสวยมากครับ สะอาดสะอ้านทั้งภายนอกและภายในครับ สปาทำความสะอาดมาใหม่หมดครับ Airbag เอ บี เอส ครับ นี่ครับ สภาพสวยๆ พร้อมใช้งานครับ เบาะไม่มีชำรุดฉีกขาดครับ แผงประตูสวยงามครับ ไม่มีแตกไม่มีหักครับ นี่ครับ สภาพสวยๆเลยครับ อ่า ภายในสวยมากครับ สะอาดสะอ้านพร้อมใช้งานครับ นี่ครับ เบาะไม่มีชำรุดฉีกขาดเลยครับ ดูพื้นเบาะครับ สวยมากครับ พร้อมใช้งานครับ มีที่ไว้แก้วน้ำนะครับ นี่นะครับ ใช้งานได้ครบหมดนะครับ ไม่มีแตกหักนะครับ ที่ไว้สัมภาระด้านหลังนี้ยังตึงๆอยู่เลยนะครับ ฝ้าหลังคาสวยสะอาดสะอ้านนะครับ ไม่มีสกปรกนะครับ สปาทำความสะอาดมาใหม่หมดนะครับ แผงประตูสวยงามครับ ไม่มีแตกไม่มีหักครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งซ้ายกันบ้างนะครับ แผงประตูสวยงามครับ ไม่มีแตกไม่มีหักครับ ภายในสวยสะอาดสะอ้านครับ ไม่มีชำรุดฉีกขาดครับ ดูพื้นเบาะครับ ไม่มีชำรุดฉีกขาดครับ สวยพร้อมใช้งานครับ สครับเพจ Vios ตรงรุ่นครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูเบาะหน้ากันบ้างนะครับ แผงประตูสวยงามครับ ไม่มีแตกไม่มีหักครับ นี่ครับ ไม่มีลอกไม่มีร่อนเลยครับ ภายในสวยสะอาดสะอ้านครับ พร้อมใช้งานครับ ดูเบาะครับ สวยสะอาดสะอ้านไม่มีชำรุดฉีกขาดครับ เป็นตัวท็อปไมล์ดิจิตอลนะครับ นี่ครับ ช่องวางของนะครับ ไม่มีแตกหักนะครับ ช่องวางแก้วน้ำนะครับ ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ สครับเพจ Vios ตรงรุ่นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันบ้างนะครับ รถสตาร์ทติดง่ายๆเลยนะครับ เป็นกุญแจรีโมทนะครับ เดิมจากโรงงานเลยนะครับ รถสตาร์ทติดง่ายๆครับ ชึ่งเดียวติดเลยครับ เสียงนิ่มๆเลยครับ เลขไมล์ สองแสนสี่หมื่นสามพัน โลนะครับ เป็นไมล์ดิจิตอลนะครับ สวยๆเลยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ เครื่องเสียงใช้งานได้ครบหมดนะครับ นี่ครับ ปรับจูนหาคลื่นได้นะครับ ใส่แผ่นซีดีได้นะครับ ใช้งานได้ครบหมดนะครับ อ่า ใส่แผ่นซีดีได้เล่น เอ็ม พี สาม ได้นะครับ นาฬิกาใช้งานได้ครบหมดนะครับ ไล่ฝ้ากระจกหลังนะครับ ไฟขอทางนะครับ ใช้งานได้ครบหมดนะครับ แอร์เย็นลมแรงครับ ปรับใช้ได้ทุกเบอร์ครับ หนาวๆเลยครับ สู้แดดสบายครับ อ่า ช่องวางแก้วน้ำไม่มีแตกหักนะครับ มีพักแขนนะครับ ปีศูนย์หกจะมีพักแขนนะครับ มีช่องเก็บของนะครับ ไม่มีแตกหักครับ ใช้งานได้ครบหมดนะครับ นี่ครับ เบาะหลังสวยๆเลยครับ ไม่มีชำรุดฉีกขาดครับ เดี๋ยวมาดูกระจกไฟฟ้ากันบ้างนะครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบหมดนะครับ ด้านขวานะครับ ด้านขวาก็ใช้งานได้ครบหมดนะครับ ระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับ ใช้งานได้ครบหมดนะครับ ปรับข้างนะครับ ซ้าย ขวา ขึ้น ลง ใช้งานได้ครบหมดนะครับ ด้านซ้ายนะครับ ซ้าย ขวา ขึ้น ลง ใช้งานได้ครบหมดนะครับ พับข้างนะครับ ปีศูนย์หกจะพับข้างไฟฟ้านะครับ นี่นะครับ Vios ปีศูนย์หกจะพับข้างไฟฟ้านะครับ ใช้งานได้ครบหมดนะครับ ที่บังแดดนะครับ ไม่มีแตกหักนะครับ ไฟประตูนะครับ ออกครบหมดนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูเล่มกับเอกสารกันบ้างนะครับ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับ ซื้อขายกับผมไม่ต้องห่วงนะครับ มีประกันชั้นสองบวกแถมไปให้ด้วยนะครับ ประกันไทยวิวัฒน์นะครับ หมดเดือนธันวานะครับ หมดวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับ นี่นะครับ อาจจะให้เห็นชื่อไม่ได้นะครับ เพราะผิดกฎของทาง YouTube นะครับ นี่ครับ อยู่ครบพร้อมกระเป๋าเลยครับ Number Card นะครับ รับประกัน หนึ่งแสน โลจากโตโยต้านะครับ อยู่ครบหมดนะครับ คู่มือต่างๆนะครับ อยู่ครบหมดนะครับ พร้อมกระเป๋าเลยนะครับ นี่นะครับ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับ ซื้อขายกับผมไม่ต้องห่วงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกับฝาท้ายกันบ้างนะครับผม เครื่องเดินนิ่งๆเงียบๆนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ รถไม่เคยชนไม่เคยติดแก๊สนะครับ ห้องเครื่องสวยมากครับ สวยเดิมสนิทครับ นี่ครับ หัวโช้คเดิมทุกจุดครับ นี่ครับ น็อตไม่มีขยับครับ น็อตไม่มีขยับครับ คานเดิมสนิทครับ สติกเกอร์เลเวลเดิมจากโรงงานนะครับ อยู่ครบทุกจุดนะครับ นี่ครับ น็อตไม่มีขยับครับ น็อตไม่มีขยับครับ นี่ครับ สติกเกอร์เลเวลเดิมจากโรงงานนะครับ อยู่ครบทุกจุดครับ สครับเพจนะครับ อยู่ครบหมดนะครับ นี่ครับ ตาโตโยต้านะครับ อยู่ครบหน้าท้ายเลยนะครับ สติกเกอร์ engine นะครับ อยู่ครบหมดนะครับ ห้องเครื่องสวยเนียนมากๆครับ เดิมสนิทครับ นี่ครับ ไม่มีไอครับ เดินทางไกลสบายแน่นอนครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนให้พร้อมใช้งานครับ สีแต้มเดิมจากโรงงานนะครับ อยู่ครบทุกจุดนะครับ นี่ครับ สีแต้มเดิมจากโรงงานครับ อยู่ครบทุกจุดครับ ช่วงล่างเก็บให้พร้อมใช้งานนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูฝาท้ายกันบ้างนะครับ ท้ายก็กว้างขวางนะครับ ขนข้าวขนของสะดวกสบายนะครับ นี่ครับ ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนี่กว้างมากๆนะครับ สวยสะอาดสะอ้านครับ นี่ครับ ท้ายเดิมสนิทครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดครับ เม็ดอาร์ครางน้ำนะครับ อยู่ครบหมดนะครับ นี่ครับ ตาโตโยต้านะครับ อยู่ครบหน้าท้ายเลยนะครับ นี่ครับ ท้ายเดิมสนิทครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดครับ เม็ดอาร์ครางน้ำนะครับ อยู่ครบทุกจุดครับ ยางอะไหล่แม่แรงเครื่องมือนะครับ อยู่ครบหมดนะครับ รถไม่เคยชนไม่เคยติดแก๊สนะครับ สวยมากครับ เดิมสนิทครับ ลูกค้าท่านใดหา Toyota Vios ไว้ใช้งานอยู่คันนี้ไม่ควรพลาดเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันเลยนะครับ ผมว่า Toyota Vios ปี ศูนย์หก คันนี้นะครับ จะขับดีแค่ไหนนะครับ อ่า วันนี้พามาทดลองขับ Toyota Vios นะครับ ปี สองพันหก นะครับ รถบ้านสองมือจากป้ายแดงนะครับ ขับขี่ดีมากนะครับ ช่วงล่างแน่นๆเลยนะครับ แป๊บๆร้อยแล้วนะครับ ร้อยสิบแล้วครับ ร้อยยี่สิบแล้วครับ ขึ้นเร็วมากครับ ร้อยสามสิบนะครับ ร้อยสี่สิบแล้วครับ ร้อยห้าสิบแล้วครับ ครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก สอง หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า สี่ สี่ เก้า นะครับ รถอยู่จังหวัดนครปฐมนะครับ ต่างจังหวัดส่งเทรลเลอร์ได้ทั่วประเทศนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ช่องณคุณรถบ้านมือสองด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ